เอาละฮะก็สวัสดีกันท่านผู้ชมกันด้วยนะผมอยู่กับผมนายชัยแจกแกม BB STRIKE TV กันอีกแล้วนะผม ก็สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Musket testing กันอีกแล้วนะผม ซึ่งคอนเทนต์ที่เราจะมาทำกับเกมนี้ในวันนี้น่ะเหรอ ก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคน inbox มาหาผมมากที่สุดในแฟนเพจหรือใน Discord อะไรพวกนี้นะผม นั่นก็คือ ปืนใหญ่ยิงยังไงวะพี่ ใช่ครับ ผมก็เคยประสบปัญหานี้เหมือนกันในตอนแรกๆที่เล่นเกมนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าการค้นหาข้อมูลบวกกับการทดลองมาหลายๆครั้งทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ผมรู้วิธียิงปืนใหญ่แล้วครับ แล้ววันนี้ผมรู้ว่าพวกคุณก็ไม่รู้ที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย ผมก็จะมาสอนวิธีการยิงปืนใหญ่ในเกมนี้ให้พวกคุณกัน โอเค ไปเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะผม มีตัวอย่างพอดีให้เอาไอ้แท่งสวอปเนี่ย ถูเข้าไปในลำกล้องปืนนะครับผม วันนี้มีคนมาช่วยทดลองนะ ใครไม่รู้แหละ โอเค หยิบลูกดินปืน หยิบลูกกระสุนเข้ามา แล้วใช้ไม้สวอปเนี่ย แทงลูกเข้าไปนะครับผม โอเค วิธีการโหลดปืนก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ยิง นั่นแหละเพื่อนแม่งมีคนช่วยกูเฉยนะ ถึงแม้ว่ากูจะอธิบายไม่ทันก็เหอะ แต่ก็ขอบใจนะมาก โอเคนะ ดูกันอีกรอบไหมผม เอาไม้สวอปมาถูๆเพื่อทำความสะอาดลำกล้องปืนนะผม อันนี้เป็นปืนใหญ่แบบธรรมดานะผม ไม่ใช่แบบปืนใหญ่ลำกล้องพิเศษอะไร เป็นปืนใหญ่แบบ standard บางระจันนะ โอเค หยิบลูกกระสุนมาจากกล่องตรงนี้นะผม หยิบมาใส่แล้วก็ นำไม้ สวอปที่ใช้ทำความสะอาดเมื่อกี้มากระแทกลูกเข้าไปในรังเพลิง นะครับผม กระแทกเสร็จแล้วปืนใหญ่เราก็พร้อมที่จะยิงแล้ว โอเคเพื่อนยิงได้ ยิงดิ ยิง นั่นแหละ นั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับปืนใหญ่ บางระจันแบบบ้านๆนะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะก็แค่ เอาไม้เนี่ยมาถูๆลำกล้องทำความสะอาดแล้วก็ ถูๆใช่ถูไว้นี่แหละ ถูเสร็จก็เอาดินปืนมาใส่แล้ว แทงกระแทกเข้าไปแค่นี้ก็เป็นอันพร้อมยิงแล้วนะครับผม โอเค ไปต่อที่ปืนใหญ่อีกประเภทหนึ่งเลยนะครับผม โอเคครับผมมาว่ากันด้วยกับปืนใหญ่ประเภทต่อไปนะผมนั่นก็คือปืนใหญ่ทองเหลืองนั่นเองนะผมปืนใหญ่ของฝั่งทหารนะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรผมก็เรียกว่าปืนใหญ่ฝั่งทหารอะไรนะ โอเค อันนี้ถ้ามันขึ้นคำว่า Fire นะผม FIRED แปลว่าปืนใหญ่นี้ถูกยิงไปแล้วนะครับผมยัง อยู่ในสภาวะเตรียมบรรจุนะ ปืนใหญ่แบบนี้จะมีวิธีการที่ค่อนข้างพิเศษกว่าชาวบ้านในช่องเขาอย่างหนึ่งนะผมนั่นก็คือต้องมีไอ้วอร์มเนี่ยนะเป็นไม้เกลียวๆนะคล้ายๆสปริงหัวบนหัวมันคล้ายๆสปริงเนี่ยนะเอามาถู เพื่อที่จะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมใครที่มีความรู้ด้านนี้ก็ช่วยพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องอาวุธสมัยเก่ามากขนาดนั้นนะ โอเคเอาไม้ที่แทงเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นคำว่า warm นะ แล้วก็ให้เอาไม้เดิมเนี่ยไม้ swap เนี่ยมา ถูลำกล้องอีกทีนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงต้องทำแบบนี้นะผมใครที่มีความรู้ก็ช่วยแนะนำให้ข้อมูลกันหน่อยนะผม เผื่อว่าผมจะได้รู้ด้วยนะโอเคเมื่อว่าขึ้นคำว่า clean เนี่ย ก็เอาลูกกระสุนมาบรรจุเลยผมจะเลือกเป็นลูก5นิ้วแล้วกันนะ โอเค ก็บรรจุ มันจะขึ้นว่า fill range นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรแต่น่าจะหมายถึงว่าระยะเวลา นับถอยหลังของชนวนดินปืนละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่พอผม เอา4เอาสัก5แล้วกันโอเคกด W เพื่อโหลดนะผมมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้โอเคโหลด หลังจากนี้ก็จะเหมือนปืนใหญ่ปกติทั่วๆไปเลยก็คือใส่ลูกเสร็จปุ๊บก็เอาไม้สวอปเนี่ยกระทุ้งกระแทกนะผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการโหลดปืนใหญ่นะครับผม วิธีการยิงปืนใหญ่นะครับผมวิธีการยิงก็ง่ายครับคลิกที่ตรงบริเวณล้อด้านขวาของตัวปืนใหญ่นะคลิกนี่ แล้วก็หมุนก็ WASD นะผมในการหมุนปืนใหญ่ กด C เพื่อซูมนะผมกด C เพื่อเล็งแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกนะเพราะเน้นยิงกับวิธีโค้งมันก็การเล็งก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก นะผมแล้วก็กด F เพื่อยิง โดยปืนใหญ่บางระจันเราก็จะยิงคล้ายๆกันเลยนะผมก็คือ WASD เพื่อเคลื่อนที่ซ้ายขวาขึ้นลงนะกด C เพื่อเล็งและกด F เพื่อยิงไป บางระจันตีโอ้โหไปถึงโน่นเลยแล้ววะ นะการเล็งนี่ต้องใช้ระยะการกะปืนเอานะผมไม่สามารถที่จะเล็งแบบแนบศูนย์แล้วก็สามารถ เล็งแบบไม่คือเล็งแนบศูนย์แล้วมันก็ไม่ได้ไปตามที่เราเล็งไว้อยู่ดีแหละ นะเพราะว่ามันต้องเป็นปืนใหญ่พวกนี้มันต้องยิงด้วยระยะวิถีโค้งนะผมก็คำนวณค่า projectile ที่เรียนในห้องเรียนมาก็แล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับเพราะกูหลับในคาบตลอดเลย นะ โอเคบรรจุกระสุนปืนใหญ่ เข้าไปแล้วเตรียมยิงก็จะยิงใส่แถวนู้น นะเห็นไหมมันมีคนอยู่ตรงนั้นเราจะยิงใส่ตรงนั้นกัน นะ ไปครับบางระจัน ปืนใหญ่บางระจันกู้กรุงศรี ต้องเล็งเป็นวิถีโค้งนะโอเคไปหวังว่าจะโดน เต็มเต็มแต่โดนคนไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าพวกนี้มันเป็นกระสุนแบบระเบิดแล้วมันก็จะโดนในรัศมีนั่นแหละ แต่คิดว่าน่าจะตายแล้วเพราะว่าตอนนี้แม่งร้างไปเลยนะ โอเค โอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ How to ยิงปืนใหญ่บางระจันนะผมก็เป็นไงกันบ้างผมหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลและวิธีการยิงจากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะผมแต่เพื่อนมันดูเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคแต่วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน